สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINERANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเคครับก็วันนี้ ก็มีการอัปเดตตู้ที่จริงก็อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับวันนี้ก็ <laughs> ก็เป็นตู้อ่า อ่าเพิ่มโอกาสเรนเจอร์ยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ห้าชนิดเอาตรงๆนะ มันยอดนิยมตรงไหนตัวนี้ยอดนิยมใช่ไหมอ๋อขัดแร่ อ๋อแล้วก็ stun โอเคก็ว่ากันได้นะโอเคเจสสิก้าบาเต้นะโอเคก็ตัวนี้ก็ยอดนิยมและตัวนี้ธาตุไฟมันยอดนิยมตรงไหนวะหนุ่มฮะ หึ ยอดนิยมใช่ไหมโอเคยอดก็ยอดนะครับโอเค ก็วันนี้ก็ก็คงจะมาพูดถึงอ่า ตู้กาชาตู้นี้แล้วกันนะโอเคก็ว่าใครจะสุ่มหรือไม่สุ่มเอาตรงๆนะมันก็ตัดสินใจได้ไม่ยากหรอกครับสำหรับอ่าสายฟรีอย่างผมนะ โอเคเอาพูดในมุมมองผมก่อนแล้วกันโอเคสำหรับตู้นี้นะครับตู้นี้ผมผมข้ามนะเอาตรงๆนะ จะว่าไงดีล่ะในแต่ละ ไอ ดี ผมมันก็มีตัว Ranger ครบอยู่แล้วแต่เอ่อจะว่า เอ่อ สองส่วนสาม <laughs> ก็เอ่อสาม ไอ ดี ในสอง ไอ ดี ผมก็มีอ่าเจ้าบาวแสงอยู่แล้วนะเจ้าบาวร็อกแสงอ่าอย่าง ไอ ดี คิริวผมก็ปั้นเป็นเก้าดาวแล้วนะอย่าง ไอ ดี ของอ่า อ่าเลมกับเอมิเลียผมก็มีอ่าบาวล็อกไว้อยู่แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มไปทำไมแต่ ไอ ดี หลักยังไม่มี แต่ผมคิดว่าผมก็คงจะไม่สุ่มเพราะว่าผมมีเจสสิก้าอ่า ในโคมเบนเซอร์อยู่แล้วนะก็ซึ่งเอาตรงก็ถ้าเปิดมาก็คงจะทับตำแหน่งกันไหมก็แต่ถ้าใช้ร่วมกันก็คงน่าจะโหดน่าดูนะครับโอเค สำหรับ ไอ ดี หลักก็คงจะไม่สุ่มแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวก็ น่าจะเก็บตั๋วไว้ไปรอ collabo ในเดือนถัดไปนะครับโอเค แล้วก็ เดือนนี้ ไม่ใช่ดิเดือนหน้าก็เป็นเดือนมกราก็คงจะเป็นการขึ้นปีใหม่ผมคิดว่าการอัปลงอัปเดตเกียร์ก็ตามที่ผมคาดไว้นะไม่มีผิดนะก็ไปดูที่ช่องพี่ อ่า ทำ cast เกมอ่า LINERANGERS เหมือนกับผมก็ได้นะก็ก็แทบ ก็ว่าช่องใหญ่ๆแล้วกันโอ้ประมาณช่องใหญ่ๆเขาก็มีอัพองอัปเดตข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูกันได้นะ ก็ที่จริงผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วเหรอสลับเกียร์อาวุธอ่า สลับ เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะโอเคมันตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ไอ้พวกอ่าเกียร์โล่มจันทานะแล้วก็มาเกียร์คริสต์มาสที่เป็นสายพลังอ่ะเกียร์ธนูนะโอเคแล้วก็ข้ามมาน่าจะเป็นเกียร์อ่า ว่องไวไอ้พวกประเภทอ่าขึ้นปีอ่าไอ้พวกปีใหม่อ่ะประมาณนั้นนะก็ ก็คงจะไม่ได้แตกต่างจากที่คิดไว้นะไอ้พวกโจมตี skill นี่โดนแน่นอนเพราะว่ามันก็ รู้สึกว่าทางตัวเกมเขาจะขายมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับไอ้พวกโจมโจมตีโดนแน่นอนอ่ะเอาถามว่าเกียร์มันโหดจริงไหมมันก็โหดจริงๆนั่นแหละเพราะว่าใส่มามันทำให้ Ranger โหดขึ้น ทันตาเห็นเลยนะเพราะว่า จาก Ranger บางตัวเนี่ยมัน skill ไม่แม่นนะพอได้ใส่เกียร์เข้าไปโอ้โหมันทำให้ Ranger ตัวนั้นแบบโหดขึ้นมาเลยแบบระดับหนึ่งเลยนะโอเค มันก็ไม่ได้ดูเวอร์อะไรขนาดนั้นโอเคแล้วก็อีกหนึ่งอย่างในการอัปเดตนะครับ มูนเยลลี่สามารถทำเป็นเก้าดาวได้แล้วนะครับโอเค เก้าดาวผมคิดว่า ก็ไม่รู้สิ จะว่ายังไงดีเหมือนจะน่าจะโหดนะเพราะว่ามันก็ปรับเหมือนกับเอ่อ เหมือนกับโคนี่สล็อตนะคงไม่ได้แตกต่างก็เลเวลเอ่อคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะก็ปรับเป็นสิบสองวิก็ตามนะครับในร่างอ่าเก้าดาวนะโอเค ก็ไม่ได้มีอะไรแบบวือหวาโอ้โหโหดจังเลยแต่ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเก้าดาวขึ้นมาแล้วความแม่นยำ skill ความโกงนั่นนู่นนี่จะโหดขึ้นสักเท่าไหร่นะ แต่อย่างเพิ่มขึ้นแน่ๆก็คือแร่ธาตุนะครับ ประมาณประมาณสักอ่าน่าจะเก้าร้อยเออพันเก้านะพันเก้า พันเก้าเท่าไหร่ พันเก้ายี่สิบนะคงจะประมาณนี้ก็ก็เกือบเกือบเท่าเอมิเรียนะอืมเอมิเรียนี่ก็ <laughs> น่าจะเยอะที่สุดโอ้ไม่สิ คงต้องเป็นอ่าตัว ตัวไหนเอ่ยตัวตัว อ่า เดี๋ยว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 โอเคแสงมืด อย่างเจ้าตัวอ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย บ่าวนักพยากรณ์นะสองพันสี่น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับโอเค เอ่ออยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นมืดนะผมมาแสงทำไมเนี่ยโอเค อ่าพันพันอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบนะก็ตามที่คิดไว้นะครับโอเค ถามว่าเยอะไหมก็ก็เยอะเยอะเหี้ยๆนะก็เก้าเก้าดาวก็จะเอาอะไรมากนะครับก็คงจะ อ่า หาเกียร์ combo รถแร่มานะชุดฮาโลวีนกับกระดิ่งก็น่าจะเหมาะสมแล้วนะครับโอเคก็พอไปวัดไปวานะเพราะว่ามูนเยลลี่เป็นสายว่องไวก็มีค่าหลบ มีค่าหลบอ่ามีค่าหลบอยู่แล้วนะโอเคมีค่าหลบอยู่ห้าสิบโอเคมีค่าหลบอยู่แล้วแต่ไม่มีค่าต้านนะโอเคก็ไป กบค่าต้านมันเพิ่มแล้วกันนะเพราะเพื่อจะให้อ่า Ranger มันดูสมดุลขึ้นนะครับผมโอเค เดือนนี้ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะเพราะว่า Ranger ก็คงจะไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวานะ สำหรับสายฟรีก็ตามที่บอกครับ collabo เลยนะจ๊ะเพราะว่า <laughs> ยังไงล่ะเดือนนี้คงจะเป็นเดือนที่แห่งการฟาร์มตั๋วนะเพราะว่า ทั้ง stage วิ่งอะไรเอ่ยก็คงจะ จากพงจาก part ก็ เก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะโอเค แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็ stage ดาวเคราะห์พิเศษอันนี้ก็ไปฟาร์มขนนกกันได้นะฟาร์มขนนกมาอ่าเคลียร์ stage วิ่งนะครับโอเคเพื่อที่จะยังไงล่ะ <laughs> สู้เขาได้เพราะว่า อ่า stage วิ่งช่วงนี้ ก็ อ่าเผาผลาญขนนกไปเยอะเกินไปนะโอเค มาเราไปตี พี วี พี กันดีกว่านะเดี๋ยวก็ตีไปแพร่มไปแล้วกันนะโอเค มา ตู้เอ่อหลังจากที่ข้ามเดือนมาแล้วผมไม่รู้ว่าเอ่อเจ้ารีวายกับเอเลนเนี่ย มัน มันก็ จะว่าไงดี <laughs> ถามมันต่างจากเดิมมันก็ต่างอยู่แล้วนะในเรื่อง ทั้ง damage แล้วก็ทั้งความถึกแล้วก็ค่าฟงค่าแฝงอะไรต่างๆนะก็ถึกน้อยลงนะเพราะว่าเดือนก่อนมันน่าจะเป็น buff เพิ่มพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งก็แต่ก่อนเอเลนน่าจะถึกกว่าเดิมนะแต่พอข้ามเดือนมาแล้วก็ถึกน้อยลงนะก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับโอเค มา ก็มัน จะว่าการใช้งานก็คงจะใช้งานได้ตามปกตินะครับโอเคไม่ได้เป็นแบบโอ้โหพอข้ามเดือนมาแล้วเล่นไม่ได้เลยมันก็คงจะไม่เวอร์อะไรขนาดนั้นนะโอเคทีนี้ยังมีเอเลนอยู่เลยนะ ก็จากที่สังเกตก็อ่าเวลาโดดมาก็ยังโดนทีมที่แบบโดนลำนำได้ง่ายนะอย่างเช่นฮิมาวารินะครับ ทีมไหนที่ยังใช้ฮิมาวาริผมคิดว่าก็น่าจะมาขัดเอเลนได้อ่าดีอยู่นะก็ไม่ถือว่า ก็ก็ยังถือว่าแบบอ่าใช้แก้ทางกันได้นะ โอเค มา ไป เอามาตะมาแล้วก็แช่ไปนะครับโอเคไป จะพัดไหมไม่พัดแล้วกันนะครับโอเคน่าจะให้เล็มผักไปติดป้อมศัตรูเขานะครับ โอเค ไปแล้วโอ้โหแต่ว่าเอเลนล่างร่างแรกเนี่ยผมคิดว่าก็ <laughs> มัน ดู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 คุณเห็นอะไรหรือเปล่านะมันก็ข้ามไปไกลใช้ได้นะ ก็จะว่าไงดีร่างร่างแรกก็ข้ามได้นะร่างไม่ใช่สิจะอิงกับร่างสองมากเกินไปแล้วมั้งเพราะว่าร่างสองมันข้าม มันข้ามไปไกลเกินอ่ะเลยร่างหนึ่ง มันก็เลยข้ามอ่าเยอะตามอ่ะไม่รู้สิ ก็อาจจะเป็น อ่าความรู้สึกที่คิดไปเองนะมั้งประมาณนั้นนะ จะว่าคิดไปเองก็ไม่เชิงมันก็มันก็เห็นเป็นรูปธรรมอยู่ดีนะ โอเค ไปได้เกียร์มาใหม่แถมถึกขึ้นกว่าเดิมนะไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะก็ไม่ได้แบบโอ้โหข้ามไกลเวอร์อะไรประมาณสักร้อยจุดประมาณนั้นนะไม่ได้แบบโอ้โหข้ามไปสักร้อยห้าสิบเหมือนกับ อ่าตัวร่างสองเขาเนะ่ะร่างสองเขาแบบ อ่ามันสลับตำแหน่งกับการแบบอ่าเคลื่อนย้ายไปยังกองทัพศัตรูมันอารมณ์มันก็เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะก็ <laughs> จะว่าไงดีนะ เหมือนกันแต่ไม่เหมือนก็ก็ก็จะผมจะอธิบายยังไงดีให้แบบท่านผู้ชมเข้าใจนะ โอเค มา โอ้ไปเรื่อยๆนะโอลิเวอร์ก็ยังเป็นตัวที่ถึกใช้ได้นะสำหรับใครที่มีก็ปั้นขึ้นมาเล่นได้นะ โอเค มา อีกกี่ที อ่ะอีกหนึ่งทีนะเอาเดี๋ยวค่อยมาตีแล้วกันโอเคคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคก็มาพูดถึงเรื่องตั๋วกาชา แล้วก็เรื่องตู้กาชามาใหม่นะครับโอเคสำหรับใครที่อยากเปิดก็เปิดไปเลยนะครับแบบไม่ต้องแบบโอ้โหเออเขาว่าไม่เปิดเลยผมไม่เปิดตามเอาเอาเอาตามที่ตัวเองสะดวกนะครับเอาตามที่แบบตัวเองที่อยากจะเล่นนะก็เล่นในตามสไตล์ของตัวเองนะครับอย่าไปอิงคนอื่นให้มันมากนะก็ผมก็พยายามบอกอยู่ทุกคลิปนะเอาเล่นตามสไตล์ตัวเองไปเลยนะครับมันจะ อ่าเล่นได้ยาวแล้วเล่นในแบบมีความสุขแล้วก็อินไปกับเกมได้นะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ